ครับผมสินค้านำมาลดหนี้นะครับ เป็นกาพ่นสี ยูล็อกสปาร์กนะครับ หนึ่งจุดห้า มีสินค้า ชำรุดมีรอยรั่วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมา test กันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ บอกว่ามีรอยรั่วนะครับนี่ผมใส่น้ำไปแล้วนะครับ ไม่เห็นมีรอยรั่วตรงไหนเลย นะครับน้ำยังไม่ออกจากนี่เลย ตัวปืนไม่มีน้ำรั่วเลยครับ นะครับรอยรั่วอยู่ไหนครับเนี่ย ไม่มีนะครับ โอเคครับผม